คึกคักกันมากมายค่ะกับกระแสซอฟต์พาวเวอร์ประเภทเสื้อผ้ากางเกงประจำจังหวัดต่างผุดแบบดีไซน์กันออกมากันอย่างมากมายตามกระแสความตื่นตัวของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งก็สร้างโอกาสและรายได้ให้กับผู้ประกอบการรวมถึงคนในพื้นที่ด้วยค่ะ และวันนี้ทางทีมงานก็ไม่พลาดเช่นกัน ที่จะนำอีกหนึ่งดีไซน์ ในแบรนด์มหาเสน่ห์มาให้ชาวลำปางได้ชม ซึ่งคิดว่าทั้งรูปแบบสีสันน่าจะสวมใส่กันได้เรื่อยๆ โดยไม่เน้นช่วงใดช่วงหนึ่งนะคะและเมื่อได้ฟังแนวคิดของเจ้าของร้านก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ เพราะว่าพิถีพิถันในการตัดเย็บทุกขั้นตอนจริงๆ ตั้งแต่การเลือกเนื้อผ้า ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบหลักสีที่เลือกใช้ ลวดลาย ความหมายรวมไปถึงระบบการพิมพ์ที่เน้นคุณภาพ ซึ่งทางร้านได้มีการจดลิขสิทธิ์แพทเทิร์นลายผ้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะทำให้ขณะนี้สินค้าล็อตแรกที่ผลิตออกมาจำหน่ายในเวลาไม่ถึง 10 วัน หลังจากเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาขณะนี้หมดเกลี้ยงนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในวันนี้ตั้งแต่เดินเข้าที่ร้าน ก็จะมีลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อสินค้า และก็สั่งแบบ pre-order กันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยค่ะ ลองฟังแนวคิดการออกแบบเสื้อกางเกงลำปางของคุณใหม่ เจ้าของแบรนด์มหาเสน่ห์กันค่ะ
เนี่ยค่ะก็คือเราใช้เวลาในการหาข้อมูลเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วอัตลักษณ์เด่นๆของจังหวัดลำปางเนี่ยจริงๆมีเยอะ แต่เราจะไปจับอัตลักษณ์ตัวไหนบ้างที่เอามาทำเป็นลวดลายเสื้อผ้านะคะ ที่เลือกมา 5 อันเนี้ย <coughs> เหตุผลก็คือ 5 อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเองเห็นได้ชัดเจน และชาวลำปางเองก็รู้สึกว่า 5 อัตลักษณ์นี่แหละน่าจะเป็น 5 อัตลักษณ์ที่เด่นที่สุดของคนลำปาง อันดับที่ 1 ก็คือตัวสะพานรัษฎาภิเษกแน่นอนว่าเป็นสะพานประจำเมืองข้ามแม่น้ำวังที่คู่กับชาวลำปางมาเป็นร้อยๆปีแล้วเนี่ยค่ะก็คือสะพานรัษฎาภิเษก2ก็คือตัวช้างไทย ช้างไทยนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยแล้ว ก็ยังมีศูนย์อนุรักษ์ช้างของลำปางด้วย 3 คือแน่นอนไก่ขาวชามตาไก่เนี่ยค่ะที่เป็นแขกไปใครมาก็รู้ว่าถ้าจะซื้อชามตาไก่ก็ต้องซื้อที่ลำปาง อันดับ 4 สวยที่สุดเด่นที่สุดเก๋ที่สุดในประเทศไทยก็ต้องเป็นรถม้าลำปางละอันสุดท้ายอันเนี้ยจริงๆเป็นสิ่งที่ทางจังหวัดเราเองต้องการจะโปรโมทแต่บางทีคนในพื้นที่เองหรือนักท่องเที่ยวยังรู้น้อย ก็คือลายผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ลำปางตัวนี้ก็คือลายละกรไส้หมูค่ะ ตัวนี้เราก็เลยรวมเอาลาย pattern รูปแบบอัตลักษณ์ 5 อย่างเนี้ยมารวมกันใน pattern ผ้า จดลิขสิทธิ์ในฐานะภาพรวมลาย pattern เราไม่ได้จดลิขสิทธิ์ในฐานะที่ว่าเราเป็นคนสร้างสะพานเราเป็นคนออกแบบลายสะพานไม่ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแต่ละลายอย่างเช่นลายละกรไส้หมูเนี่ยจริงๆเป็นลายประจำจังหวัดที่จังหวัดประกาศให้ใช้ฟรีได้ในเชิงพาณิชย์หรือว่าคนจะไปทำซ้ำได้แต่มีการ create มีเจ้าของที่เขามีการสร้างลายมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะแต่ว่าเราจดในฐานะภาพรวมว่าเวลาเรามาสร้างเป็น pattern ผ้าต้องมี5อันเนี้ยไปด้วยกันค่ะ หลากหลาย pattern นะคะ อย่างตัวนี้ก็คือเป็นตัวกางเกง ค่ะ กางเกงเราออกแบบให้มี2สีค่ะ สีชมพูท้องสิงแล้วก็สีดำนิลการเป็นมีทั้ง free size ที่ลูกค้าทั่วไป คนไทยปกติ ผู้หญิงไทยปกติ ผู้ชายไทยปกติใส่ได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่า เป็น body ฝรั่งอาจจะเป็นลักษณะไซส์ฝรั่งหรือสาวอวบขึ้นมาหน่อยหนุ่มอวบขึ้นมาหน่อย เราจะแนะนำลูกค้าเป็น plus size เอวก็จะยืดได้เยอะขึ้นสะโพกใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ารุ่นนี้ก็คือสำหรับสุภาพสตรีคุณผู้หญิงสามารถใส่ไปเที่ยวใส่ไปทำงานได้เรียบร้อยก็คือเป็นรุ่นกระโปรงยาวค่ะ แขนสั้นเป็นทรงเหมือนฮาวายตอบโจทย์การใส่หน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันค่ะ ก็มี2สีให้เลือกเหมือนกันชมพูกระดับ
แต่เพราะฉะนั้นสินค้าที่เป็น
ค่ะ
เสื้อลายลำปางของเราณตอนนี้มีกี่แบบ
ตอนนี้มีทั้งหมด3แบบคือเสื้อแขนสั้นค่ะ กระโปรงยาวและก็กางเกงขายาว
เราเลือกเฉพาะแค่สองสีตรงนี้
ค่ะ
เราเลือกมาจากอะไรคะ
สองสีตัวนี้อย่างอันนี้นะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพูที่เราเรียกว่าสีชมพูท้องสิงเนี่ยเป็น palette สีหรือรูปแบบสีของที่เรียกว่าไทยโทนค่ะ เราผลิตสินค้าของไทย เราต้องการใช้แนวสีของคนไทยค่ะ เราเลือกใช้สีไทยโทน ทีนี้สีชมพูท้องสิงคืออะไร คือเราต้องการให้สีหนึ่งสีชมพูเนี่ยเป็นสีที่สื่อถึงความรัก ความเมตตาโดยตัวเนื้อสีเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวท้องสิงเนี่ยเรามามองว่าจริง ๆ วัฒนธรรมของลำปางก็คือวัฒนธรรมล้านนาโบราณนะคะ เราจะเจอตัวสิงห์ที่เป็นสัญลักษณ์ในวัฒนธรรมล้านนาค่อนข้างเยอะ เวลาเราไปวัด ก็จะเจอตัวสิงห์ตรงทางเข้าประตูบ้างละเจอตรงส่วนนั้นส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผสมกลมกลืนอยู่กับวัฒนธรรมลำปาง เราเลยคิดว่าถ้าเราเลือกเฉดสีชมพูท้องสิงห์ก็จะผสมกลมกลืนกับ story ของเมืองลำปาง และนอกจากนั้นก็คือสีชมพูโทนนี้ใกล้เคียงมากๆกับโทนสีครั่ง ของจังหวัดลำปางที่ทางเราต้องการโปรโมทว่าจังหวัดเราเนี่ยปลูกครั่งมากที่สุดในประเทศ เวลาเอามาย้อมเป็นสีสำหรับสวมใส่เสื้อผ้าก็จะได้เฉดสีชมพูประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ล้อไปกับอัตลักษณ์ของเมือง ก็เลยมาเป็น โทนสีชมพูท้องสิงใช่ค่ะ อีกอันนึงก็คือสีดำนิลการค่ะ สีดำนิลการเนี่ยอีกชื่อหนึ่งก็คือมณีนินมณีนินโป่งขาม อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องรางของขลังสมัยโบราณ ที่คนไทยชายไทยโบราณเวลาออกศึกแล้วเนี่ยก็จะใช้เครื่องรางพวกนี้แหละ เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการที่รู้สึกว่าโอ้ปกป้องคุ้มครองใช่ปัดเป่าภยันตรายต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องการให้คนที่สวมใส่เสื้อผ้าของมหาเสน่ห์ที่สวมใส่สีดำเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมีพลังนะในทางจิตใจเป็นการเสริมกำลังใจในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
สายมูก็ต้องมา
แล้วที่ สายมูต้องมา และทีนี้เราก็ทำสีดำเพราะว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายจะให้ใส่สีชมพูบางครั้งก็รู้สึกว่าจะหวานไปค่ะ ก็เลยบอกว่าเออมีสีดำเป็นทางเลือกอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายมาด้วยกันก็คุณผู้หญิงอาจจะใส่สีชมพู ผู้ชายใส่สีดำหรือจริงๆแล้วเราเห็นว่าจริงๆเทรนด์ในสมัยเนี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายชอบความเป็นมินิมอลเนาะมินิมอลสีดำเนี่ยสีดำสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ใส่ได้ตลอดใช่ค่ะ เราก็เลยเลือกมาเป็น2โทนสีนี้ กว่าผ้าอื่นๆยังไงทำไมเราถึงเลือกผ้าตัวนี้นะคะ เมื่อเทียบกับในท้องตลาดถามว่าในท้องตลาดส่วนใหญ่ตลาดประเทศไทยที่เป็นกางเกงช้างกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเลือกใช้ผ้าเลยอน หรือถ้าภาษาไทยจะเรียกว่าผ้าสปันไทย ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือ เนื้อผ้าเขาทอบางเบา เวลาเรามีเหงื่อ เวลาเราไปชายทะเล จะระบายอากาศได้ดี เปียกน้ำแล้วแห้งเร็ว อันนี้ข้อดีค่ะ แต่ข้อเสียของผ้าเนื้อผ้าชนิดนี้หรือว่าจุดด้อยก็คือว่า ด้วยความที่เนื้อผ้าเขาบาง เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดการฉีกขาดเมื่อสวมใส่จะสูงกว่าค่ะ แต่ต้นทุนในการผลิตเมื่อเปรียบเทียบกับผ้าไหมอิตาลีก็จะต่ำกว่า เพราะว่าเนื้อเขาเป็นเนื้อคนละแบบ เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นในท้องตลาดไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกางเกงรูปหน้าตาคล้ายกันขายที่ราคา 99 บาท 120 150 ทำไมขายได้ทำไมแบรนด์เราถึงตั้งราคาตัวนี้ที่ 299 บาท เราก็จะอธิบายลูกค้าฟังว่า 1 ตัวเนื้อผ้าต่างกันละ ผ้าไหมอิตาลีคุณสมบัติหลักของเขาเลยนะคะ คือ 1 ความนุ่มลื่น นุ่มลื่นใส่สบายไม่ระคายตัว 2 คือเนื้อแน่น พอเนื้อแน่นเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงจะกังวลว่าเวลาใส่เสื้อผ้าประมาณนี้แล้วจะโป๊ไหม จะบางไหมจะเห็นชุดชั้นในไหม อันนี้เรา confirm ว่าเสื้อผ้าของเราไม่ว่าจะเป็นสีไหนถ้าใช้ผ้าไหมอิตาลีจะไม่บางไม่จำเป็นต้องใส่ซับในไม่โป๊แน่นอนค่ะ ข้อที่ 3 การตัดเย็บ ไหมอิตาลีเวลาเอามาตัดเย็บ เราใช้1ช่างฝีมือคนไทยเย็บทั้งหมด ไม่ได้มีการเย็บมาจากต่างประเทศเหมือนที่หลายคนกังวล 2 คือวิธีการเย็บเทคนิคการเย็บ เราใช้เย็บแบบตะเข็บคู่ ตะเข็บคู่จะเพิ่มความแข็งแรงในทุกส่วน เพราะฉะนั้นลูกค้าหมดความกังวลว่าเอ๊ะเป้ากางเกงพี่จะขาดหรือเปล่านะอ้าแขนแล้วจะแควกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่มีเพราะว่าเราเย็บตะเข็บคู่ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ตัวไหมอิตาลีเนี่ยข้อดีคือหมดกังวลเรื่องสีตก สามารถซักรวมในเครื่องซักผ้าได้เลย จะไม่เหมือนเนื้อผ้าบางประเภทจะอย่างเช่นผ้ามัดย้อมผ้าฝ้ายบางอย่างอาจจะต้องซักมือ แต่อันนี้ไม่ต้องเลยคุณสมบัติของเขาคือเขาสามารถทนแข็งแรงความแข็งแรงกันในการปั่นของเครื่องซักผ้าได้เลยซักปกติได้เลยค่ะ และที่สำคัญตอบโจทย์คนที่ไม่ชอบรีดผ้า เพราะผ้าชนิดนี้ซักเสร็จปุ๊บสะบัดสะบัดตากแล้วปล่อยให้แห้งเขาไม่ค่อยหยับยาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเดินทาง ไม่ว่าจะต้องไปไหนก็แล้ว แต่อันนี้ตอบโจทย์มัดมัดมัดรวมกับเสื้อผ้าในกระเป๋า แล้วก็เดินทางไปได้เลยก็ไม่จำเป็นต้องรีบอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือคุณสมบัติของตัวไหมอิตาลี ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยนอกจากเนื้อผ้าที่มันนิ่มนุ่มลื่นด้วยความเป็นไหมอิตาลีแล้วนะคะ เทคนิคการพิมพ์เป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าค่อนข้างจะน้อยมากๆที่จะเห็นลักษณะการพิมพ์แบบนี้ในท้องตลาด ส่วนใหญ่แล้วตลาดการผลิตกางเกงประจำจังหวัดต่างๆนะคะ จะเป็นถ้าเป็นตัวไหมอิตาลีก็จะเลือกลักษณะการพิมพ์ที่เรียกว่าพิมพ์ดิจิตอล พิมพ์ดิจิตอลข้อดีก็คือว่าเส้นจะคมชัด เพราะเป็นการพิมพ์เป็นบล็อกสกรีนออกมาตัวนี้เส้นเขาจะคมชัดสีจะชัดแน่นอน แต่ว่าข้อด้อยนิดนึงของตัวดิจิตอลเมื่อเปรียบเทียบกับเทคนิคการพิมพ์ที่เราเลือกใช้ก็คือว่า ความแข็งกระด้างของเนื้อผ้าจะยังคงมีสูง ทำให้บางครั้งลูกค้าเวลาจับเนื้อผ้าแล้วมาเทียบกันลูกค้าจะบางคนคอมเมนต์บอกว่าเอ๊ะจับแบบนี้มันรู้สึกเหมือนผ้าร่มทั้งที่มันเป็นผ้าไหมอิตาลีเหมือนกัน แต่มาเจอเทคนิคการพิมพ์ที่ต่างกัน ก็มีผลที่ทำให้เสื้อผ้าที่เวลาพิมพ์เสร็จแล้วหรือตัดเย็บเสร็จแล้วเนี่ยความแข็งกระด้างหรือความหยาบของเนื้อผ้าเนี่ยไม่เหมือนกัน ที่นี่ของเราใช้อะไร ของเราไม่ได้ใช้เทคนิคการพิมพ์ที่เรียกว่าดิจิตอลค่ะ เราใช้เทคนิคการพิมพ์ที่เรียกว่าโรตารี่ โรตารี่คือการฉีดสีเข้าสู่เนื้อผ้าโดยตรง และให้ตัวเนื้อผ้าเนี่ยแหละ เป็นคนดูดซึมสีเข้าไป ใช้เวลาเยอะกว่าผ่านกระบวนการความร้อนที่ความร้อนสูง แต่ผลที่ได้คือความนุ่ม ความนิ่ม ความลื่น อันเนี้ยรับรองเลยว่าถ้ามาเอาหลาย ๆ เนื้อผ้ามาวาง เอาหลาย ๆ เทคนิคมาวาง รับรองว่านี่กินขาด เพราะว่าเราใช้เวลา test กับโรงงานเนี่ยโอ้โห จริง ๆ อย่างที่เล่าให้คุณพี่ฟังว่า คิดกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วทำไมกว่าสินค้าจะออกได้ปาไปเกือบครึ่งปี อันนี้คือเหตุผลว่าเราไม่รีบที่จะ พูดง่ายๆว่าบางท่านอาจจะมองว่า การทำเสื้อผ้าประจำจังหวัดช่วงนี้คือมันทำตามกระแสหรือเปล่า กระแสกำลัง fever ซอฟต์พาวเวอร์กำลังมา จริง ๆ เราเรียนอย่างนี้ค่ะว่า ความตั้งใจของบ้านมหาเสน่ห์จริง ๆ ไม่ใช่ทำแค่เสื้อผ้าของลำปาง จุดเริ่มต้นคือเราอยากทำผลิตภัณฑ์ของไทย ๆ ในชุมชนที่ดี เอามาเปลี่ยนดีไซน์ ปรับดีไซน์เพื่อให้มันทันสมัยแล้วคนสมัยใหม่ใช้ได้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเลือกซื้อได้หนึ่งเรามีดีไซน์เป็นของตัวเองในส่วนหนึ่งละ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือใหม่มีความตั้งใจว่าอยากเปิดบ้านมหาเสน่ห์เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มกลางนำสินค้าชุมชนของแม่ๆพ่อๆที่บางทีเขาจักสานสวยงามมากเลย ขายอยู่ในตลาดนัด แล้วถ้าถามว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีคนซื้อล่ะ เขาจะหยุดขายไหม เขาจะหยุดผลิตเครื่องจักสานหัตถกรรมดีๆแบบนี้ไหม หมายว่ามีโอกาสสูงมากที่ภูมิปัญญาหรือว่ามรดกทางวัฒนธรรมจะหายไป เราก็เลยบอกโอเคอย่างนี้ค่ะตะกร้าจักสานที่พี่เห็นเนี่ย อันนี้เราก็ช่วยแม่ๆเอามาจากในชุมชน ผ้าทอมือ ผ้าคลุมไหล่ทอมือที่แม่ๆทอกันอยู่ในชุมชน เราบอกว่าบ้านเราขอเป็นตัวกลางในการนำผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ดีของคนไทยนี่แหละ โดยเฉพาะในโซนภาคเหนือมารวมมาที่บ้าน จะได้เป็นช่องทางที่เราช่วยทำการตลาดให้ ลูกค้าได้ดูจักรวมไว้ที่เดียวเวลาแขกไปใครมา มาแวะที่บ้านเราได้ซื้อได้หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะ อยากให้บ้านหลังเนี้ยเป็นเหมือน จริงๆอยากพูดว่า ไม่ได้คิดว่าเปิดบ้านเพื่อขายแค่เสื้อผ้าเพื่อเอาเงิน แต่เราต้องการเปิดประสบการณ์นักท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ในการท่องเที่ยวจังหวัดลำปางมากกว่าว่า ถ้าอยากรู้ว่าวัฒนธรรมลำปางมีอะไรบ้าง วัฒนธรรมภาคเหนือมีอะไร ผ่านข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ อยากให้แวะมาที่บ้านของเรานะคะ
ภายในร้านนอกจากจะมีเสื้อกางเกงลำปางจำหน่ายแล้ว จะเห็นว่ายังมีผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นภาคเหนือ ที่ทางร้านได้ประยุกต์ให้ทันสมัย เพื่อให้ทุกเพศทุกวัยสามารถเลือกซื้อไปใช้เองนำไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้อย่างไม่ต้องลังเลใจเลยค่ะ เป็นยังไงคะฟังแนวคิดของเจ้าของร้านแบรนด์มหาเสน่ห์กันแล้วดีต่อใจเลยนะคะที่บอกว่าเปิดร้านนี้ขึ้นมาไม่ใช่เฉพาะขายของให้ได้เงินอย่างเดียวแต่อยากให้ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเผยแพร่สินค้าอัตลักษณ์ของชาวลำปางรวมถึงอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นภาคเหนือแขกไปใครมาอยากเห็นนั่งรถม้าแล้วมาแวะนั่งทานอาหารลำปางก่อนกลับก็เลือกซื้อสินค้าลำปางติดไม้ติดมือกลับไปด้วย นึกภาพแล้วใจฟูมากๆเลยนะคะหากต่อไปในลำปางจะมีร้านลักษณะแบบนี้กันเยอะๆและเห็นนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวลำปางได้นั่งรถม้าตระเวนไปทั่วเมืองบรรยากาศเก่าๆที่เป็นเสน่ห์ก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งลำปางต้องเป็นเมืองที่ต้องไม่พลาดการมาเยือนค่ะ